อ่ะลองดูแมคโครเดินทางกลับครับ เบอร์ไหนเนี่ย เบอร์ไหนเนาะเดินทางกลับเนาะ เอาละครับรถแมคโครทหารราบเดินทางกลับแล้วหนึ่งคันนะครับ โอ้หางปลาเมื่อกี้มารับรถแมคโครทหารนะครับ เบอร์สี่ ไปดีนะเบอร์สี่ แอดเช้าก็ไม่ได้มาอ๋อแล้วครับผมอ่ามาดูมาส่งแมคโครเบอร์สี่แล้ว น้องเล็กงานทหารราบนะ กำลังขึ้นรถหางปลาตอนนี้ เกือบไม่ได้ส่งแล้วเนี่ยมองไม่เห็น เอาละครับเบอร์สี่รถทหารคุณบุ๋มใช่ครับผม เบอร์สี่ กลับแล้วนะครับ ขึ้นรถแล้วเบอร์สี่นะครับ วันนี้ก็ดูเราจะมาส่งแมคโครกลับนะครับไม่มีคันไหนกลับเนาะวันนี้ ถ้าเราอยู่เราก็จะส่งเขากลับบ้านนะครับ ส่งเขาขึ้นรถกลับบ้านนะครับอันนี้เบอร์สี่เนาะ น่าจะกลับราชบุรีครับเบอร์สี่ ทหารราบนะครับ อ่านี่ทหารราบมาอยู่กับเราเป็นเดือนเหมือนกันนะสี่คันนะครับ วันนี้วันที่สิบสามอีกสามวันค่ะ อ๋อสามวันเนาะ อ่าตอนนี้เบอร์สี่เดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน ขึ้นรถแล้วนะฮะ ปืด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 นะฮะ เบอร์สี่ขึ้นรถหางปลาหัวลากแล้วนะครับ เอาเรามาส่งเบอร์สี่กันครับ แมคโครทหารราบนะทหารช่างนะมาช่วยเลยรื้อซากตึกถล่ม มาทั้งหมดสี่คันนะครับอันนี้คันคันที่สี่กลับก่อน อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นคันไหนน่าจะทยอยกลับเรื่อยๆช่วงนี้น่าจะทยอยกลับเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นเบอร์สี่กลับแล้ว bye bye เบอร์สี่นะครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางเนาะไปน่าจะไปราชบุรี น่าจะไปราชบุรี นะครับตอนนี้ก็ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ ในไซต์งานก็ มีคนอยู่ไหมน่าจะไม่มีแล้วในไซต์งาน ในตึกอ๋อมีรถรถวิ่งลงมาอยู่ มีเจ้าที่อยู่บางส่วน ในตึกเนาะ อ่ะ แต่ว่าของ มูลนิธิน่าจะ กลับกันเดินทางกลับกันหมดแล้วนะครับของมูลนิธิ แต่เราคงจับภาพไม่ทันของมูลนิธินะเรามาส่ง แมคโครแล้วกัน <laughs> เราส่งแมคโครแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเบอร์สี่นะ กำลัง มัดล้อนะครับ กำลังมัดล้อ มัดล้อแมคโครกันลื่นนะล็อกล้อไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาช่วย ทุก คน อย่างเต็มที่นะครับคุณเยามี ครับผม ขึ้นรถแล้วนะครับประตูเปิดอ้าวยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิดประตูวิ่งออกนะอ้าวเปิดประตูแล้ว ขึ้นรถแล้ว ครับผมอ้าว เรามาส่งสุดสายตาครับผม แมคโครเบอร์สี่ ออกเดินทางแล้วนะครับ ลาก่อน ลาก่อนเบอร์สี่ อ้าวเปิดประตูแล้วครับตอนนี้ฮะ เปิดประตูแล้ว อ่ะนี่ครับแมคโครก็เริ่มทยอยกลับนะครับวันนี้ก็จะเป็นเบอร์สี่ นะครับเบอร์สี่กลับเนาะ ถึงเวลาที่ต้องจากกัน เศร้านะแต่ก็ดีใจที่ท่านจะได้กลับบ้านกลับไปหาคนที่รักบ๊ายบายนะครับครับผม เปิดประตูแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ อ๋อเขาบอกว่าไปดูดูข้างหลังก่อนเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ๋อ อ๋อนะ นะคนขับลงมานะฮะ ดูข้างหลังก่อนใช่ครับดูข้างหลังก่อน จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาตอนออกประตูวัสดุ คุณบอย อ่า ตอนนี้กำลังเช็คข้างหลังนะให้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าก่อนออกเดินทาง ต้องดูนะ ต้องดูความเรียบร้อยของรถนะครับว่าพร้อมไหมนะ อ่าตอนนี้ กำลังเช็ครถอยู่นะฮะ เช็คแมคโคร เรียบเรียบร้อยไหมนะครับ อ่ะตอนนี้เช็ครถอยู่นะฮะ แมคโครตอนนี้เหลืออยู่สิบห้าคันถ้ากลับนี่น่าจะเหลือสิบสี่คันนะ น่าจะเหลือสิบสี่คันแล้วก็ทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเป็นอย่างนี้ คืนนี้ก็น่าจะมีหลายบริษัทนะของแมคโครมามารับแมคโครกลับนะครับ ก็เรามาส่งวันนี้เรามาส่งเบอร์สี่กันก่อน แมคโครทหารราบนะครับเบอร์สี่ อ้าวเช็ครถเรียบร้อยนะครับ ไปเดินทางนะครับ เช็คดูข้างหลังเรียบร้อยแล้ว เขาคงถามเส้นทางกันอ๋อครับผม ไปเส้นไหนอะไรยังไงใช่ไหมไปราชบุรีไปทางไหนใกล้สุด แอดบอกว่าเรือสิบสี่คันต้องรอส่ง ใช่ครับต้องรอส่งนะ เขามาอยู่กับเราตั้งเดือนหนึ่งนะ อ่าเดือนกว่าๆด้วย คุณแอนจี้นะครับขอบคุณที่ทหารนะครับอ้าวนะครับไปแล้วนะครับออกเดินทางแล้วนะครับ พร้อมรถทหารอีกหนึ่งคันนะครับ วิ่งตามกันนะ กำลังกินข้าวจ้าทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับผม ออกแล้ว ออกแล้ว เบอร์สี่ไปแล้วทหารราบ เหลืออีกสามคันนะของทหาร บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะฮะ เดินทางปลอดภัยนะเบอร์สี่ เดินทางปลอดภัยนะ อ่ะไม่มีใครโบกรถให้เบอร์สี่เลย อ่าอยู่หน้าไซต์งานครับตอนนี้กำลังจะออกนะฮะ เบอร์สี่กำลังจะออกครับทุกคนครับ รถทหาร มาช่วยงาน กู้ซากตึกโอ้นะสตงนะครับ เบอร์หนึ่งก็โอ้แรงเยอะเหมือนกันนะเบอร์หนึ่งตึ้งตั้งตึ้งตั้งอ่ะบี้เหล็กเนี่ยโอ้โหนะครับ ป้อมเหล็กไปป้อมเหล็กมาอ้าออกออกออกแล้วโบกรถก่อนนะครับ อ่า ส่งสุดสายตาครับ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับ เบอร์สี่ ข้างหลังก็มีนายทหาร ยืนจับรถเบอร์สี่ไว้ฮะกันไหลนะฮะ ใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกนะอ๋อยืนยืนอยู่เนาะยืนดูเนาะ แล้วก็มีทหารนำหลังอีกอีกหนึ่งคัน รถ จี เอ็ม ซี อ่านี่ครับเดินทางแล้วนะครับทหาร ของทหาร ทีมขับแมคโครเนาะ ทีมขับแมคโครทหารนะครับ ทยอยกลับแล้วตอนนี้ อ่าเหลืออีกสามคันแมคโคร ก็ มาทั้งหมดสี่คัน จอดอยู่สามคันตอนนี้เรียงกันไล่ซ่าอยู่ เหลือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม กลับแล้วไปราชบุรีบอเนี่ยอ้าวนี่นะครับ เบอร์สี่เดินทางกลับแล้วนะครับ